TB kiosk สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมซุ้มขนาดหน้ากว้าง1.80 เมตร ลึก1.50 เมตรนะครับ สูง2.20 เมตรนะครับหลังนี้ หลังคามีครอบข้างใส่อย่างนี้นะครับ ยื่นข้างละ 30 เซนนะครับ โดยรวมแล้วบาร์นอกจะยื่นออกมาอีกข้างละ 20 เซนนะครับ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับว่าต้องการกว้างเท่าไหร่นะครับ หน้าต่างเปิด 3 ด้านนะครับ เนื่องจากหลังนี้มีบาร์กว้างหน้าต่างด้านข้างเลยอาจจะแคบนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันนะครับ ด้านหลังปิดทึบนะครับ สวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ ประตูอยู่ด้านข้างครับ นะครับ ประตูเราก็ใช้เป็นกลอนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ นี่หน้าต่างอีกด้านหนึ่ง ดูรวมๆแล้วสวยทุกมุมครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ หลังจากที่เปิดหน้าต่างหมดแล้วนะครับ จะโล่งประมาณนี้เลยนะครับ หน้าต่างเปิด 3 ด้านนะครับ ดูใกล้ๆกัน ไฟจะมีไฟเชือกให้ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ดาวไลท์เป็น LED นะครับ 4 ดวงนี่เลยครับ แล้วก็ด้านหลังมีตู้ Consumer Unit นะครับ พร้อมสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ปลั๊กด้านหน้าซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นซิงค์ล้างนะครับ 1 ชุดนะครับ <coughs> แล้วก็หลังนี้ที่แจ้งไปเบื้องต้นว่าลูกค้าต้องการบาร์ข้างหลังชั้นวางยาวนิดนึงนะครับ ก็ได้เลยจัดให้นะครับ เป็นตัว L ยาวเลย เพื่อวางของสินค้าโชว์ต่างๆนะครับ ของลูกค้า และพิเศษนะครับ หลังนี้จะได้เป็นไม้ Asian Walnut ด้วยนะครับ ลายจอยสวยมากเลย โอเคครับ รวมๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบนให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ